ดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรได้ออมหมูพี่น้อง เมนูมื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นออมใส่ผักหลอกผักกาดพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ ของหวานก็สิเป็นมะม่วงสุกพี่น้องมื้อนี้ อันนั้นก็กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ สบายดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวพรพ่อกะเทิน มามาพี่น้องมามื้อนี้กินข้าว แซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ได้ออมหมูพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมา
กินข้าว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวนำกันกินกับแม่บ้านเพิ่นมื้อนี้ ของหวานกับบักม่วงสุกเด้อพี่น้อง บักม่วงกำลังสุกเลย อืมสุดยอดพี่น้องมื้อนี้ อาหาร
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนคักขนาดพี่น้องมื้อนี้ เอาแต่เช้า ม่วงสุกพี่น้องอำแต้มเนี่ย
จะมาจากพะเยาอีกบ่ ทำแล้ว
เห็นเป็นเปาะ ที่ขยาว
โอ้ อืมได้เนาะออกมาทางพ่อ
เขามาส่ง ไปซื้อ จ่ายอยู่หันพระ ซื้อซื้อ ม่วงอันนี้กำลังสุกพี่น้องหลายหลาย บ่าวพรว่าสิไปหาเก็บมาไว้ มาโบมพี่น้อง ให้แม่บ้านมันกวนเฮ็ดหมกม่วงกวนพี่น้อง ไปเลาะมัน มื้อแรกดูนะยังว่า จังได๋ก็ฝากติดตาม เด้อพี่น้องเก็บมะม่วงกันมื้อนี้ มะม่วงสุกพี่น้อง
อากาศก็ร้อน แกงก็ร้อนพี่น้อง
คือครึ้มเนาะ คือฝนสิตกกันฮ้อน จะหาเปลี่ยนวิกมันแหละ
อ้าวแล้วคือเอาเปลี่ยน
หืม
เราคือเอาเปลี่ยน
คอยมันแล้วเอามาเปลี่ยน
ไม่เป็นไร
มันกดแห้งไปแล้ว
เปลี่ยนไม่ทำแล้ว
เอาอย่างนี้เลย ใบข้างหลังกดแห้ง อ่าแล้วแล้ว ตบท้ายเลยของหวานก่อนพี่น้องวันนี้ มะม่วงสุก สุกข้าต้นพี่น้องหวานคักอีหลี อืม หวานเย็นๆพี่น้อง อืม แซ่บคักอีหลีเนาะ กินข้าวแล้วกินของหวานคือมีแห้งพี่น้อง ฮะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมันแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี